วันนี้ผมก็ยังอยู่ในภูเก็ตนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปกินข้าวแกงร้านที่ผมเคยมาภูเก็ตครั้งแรกนะที่ไอ้มาดูฮวงจุ้ยครั้งแรกที่นี่ แล้วเจ้าของร้านทองก็พาผมไปกินนะนี่ข้าวแกงในฮวดนะ วันนี้ได้กลับมากินอีกครั้ง อยู่ที่ถนนอะไรเนี่ย ทางที่จะเข้าเมืองมีป้ายบอกที่แบบว่าร้านโกฮวดนี่โรงแรม นะใหญ่ออกมืดๆหน่อยนะไม่ค่อยเปิดไฟ นะนี่ร้านอยู่นี่ ผมให้ดูแกงจืดลูกลอกเขานะ ไม่ธรรมดานะโอเคครับ ดู โอ้ ธรรมดาที่ไหน แกงจืดแล้ว ลูกลอกดูนะ นะครับน้องมาแนะนำผมอะไรนะของหวานไม่อะไรนะเต้า
มีเต้าส่วนมีข้าวเหนียวดำ
เอาเต้าส่วนแล้วกัน
ทำเองครับอร่อยทุกอย่างไม่หวานเกิน
เอาอะไรแก้วอะไร เอาอ่าเอามาสองอย่างละถ้วยครับโอเคครับเดี๋ยวลองนะโหนี่อร่อยทุกอย่าง
อย่างละถ้วยครับ
ผมเคยมากินนี้เนี่ย ครั้งแรกที่มาดูฮวงจุ้ยเขา เมื่อสี่ปีแล้ว แล้วพอผมไปกินข้าวแกงผมตกใจเฮ้ยแม่งเจ้าของร้านทองพาผมกินข้าวแกง แต่พอมากินไอ้ปูไอ้เนี่ยไข่ปูอะ ไข่เจียวปูโหสุดยอด
ไม่ต้องชุดเราเป็นพันหรอกชุดที่นี่ขายเจ็ด
ใช่อร่อย
ครับ
โอ้
ลิตเติ้ลล็อกโรงแรมลิตเติ้ลล็อกของลูกชาย
ของลูกชายเหรอ อ๋อ
ลูกชายชื่อเติ้ล สร้างไว้ก็ได้หากิน
ก็คือไม่ง่ายเมื่อกี้ผมเห็นป้ายให้ไปจอดอะไรนู้น
ครับครับไปจอดได้หน่อยนะ
เนี่ยมาใครที่มาภูเก็ตนะครับโรงแรมมิสเตอร์ลอสคือมันแพงไหมไม่รู้
ใช่ โรงแรมลิตเติ้ลล็อกห้องใหญ่ห้องสามสิบหกตารางเมตร search เข้าไปดูได้ลิตเติ้ลล็อกมีสระน้ำมีฟิตเนส
อ๋อ ที่สำคัญตรงนี้มันอยู่ใกล้ห้างนะอยู่ใกล้
อยู่ใกล้ห้างเซ็นทรัลประมาณครึ่งกิโล
อืม
ประมาณครึ่งกิโล
โอเค
ใกล้ห้างเซ็นทรัล
ใครที่มาเดี๋ยว
ที่จอดรถได้สี่สิบคัน
เมื่อกี้ผมไปจอดนะเออผมไปจอดอ๋อมีอาหารเช้าด้วยไหม
อาหารเช้าครับ อ่า อาหารเช้าจะไม่ได้รวมนี่เจ็ดเก้าเก้า
เดี๋ยวก็ข้าวเลยเหรอ
ครับห้องเบลเลอร์
ดูเต้าส่วนนะมาแล้วเนี่ย เต้าส่วนเต้าส่วน ไม่บอกเลย ถั่วละมุนมาก เรียบร้อยครับกินไปข้าวไปสี่จานนะนี่ร้านข้าวโกแกงโกคั่วนะเปิดถึงสามโมงเย็น ใครจะมาก็แวะมากินแล้วกัน นะ จอดรถในโรงแรมลูกชายแล้วเมื่อกี้เจ้าของร้านเขาบอกแล้วลูกชายเขา